มุมมองต่อเสาหลักแมลง นักพัฒนาพิษ สุดยอด ต่อสู้โดยไม่สนใจว่าร่างกายมีขนาดเล็กกว่าและเสียเปรียบคู่ต่อสู้ ควรคู่แก่การนับถือ มุมมองต่อเสาหลักหมอก มีพรสวรรค์มากกว่าข้าตอนที่อายุเท่ากันเสียอีก ทั้งที่ยังเด็กขนาดนี้แต่ก็พยายามสุดๆ เก่งมาก มุมมองต่อเสาหลักอสรพิษ ประสาทสัมผัสเฉียบคมสุดๆ โดยเฉพาะข้อต่อหัวไหล่ศอกแล้วก็ข้อมือเนี่ยนับว่ามีความอ่อนตัวมากกว่าคันโรจิเสียอีกน่าอิจฉาจริงๆ มุมมองต่อเสาหลักหินผา โครงสร้างร่างกายโดดเด่นน่าอิจฉาสุดๆเหวี่ยงอาวุธขนาดใหญ่ขนาดนั้นได้สบายๆ สุดยอด กล้ามเนื้อดีงาม มุมมองต่อเสาหลักวารี พูดอะไรไม่รู้เสียงเบา ไม่ค่อยได้ยิน แต่ก็เป็นคนขยันนะ มุมมองต่อเสาหลักเสียง วิถีของเพลงดาบยอดเยี่ยม เพิ่งจะเคยเห็นนินจาตัวเป็นๆนี่แหละ ประทับใจมาก แต่มีเมียเยอะไปหน่อยนะ มุมมองต่อเสาหลักความรัก พรสวรรค์สุดยอด ความคิดสร้างสรรค์ก็สุดยอด สามารถสร้างวิชาได้ด้วยตนเอง รุ่นน้องที่น่ารักของข้า มุมมองต่อเสาหลักวายุ เป็นชายผู้ยกระดับปราณวายุทำได้สุดยอดมาก